นั่งอยู่กับใครก็ไม่รู้ หยาดน้ำตาของเจ้าไพไหลนองหน้า อะไรจะเกิดขึ้นช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญนะครับ
มาเปลี่ยนคู่กอดนอนกกใหญ่แน่ชนกทิ้งป่า
ไม่ต้องฟัง
ไม่เกรงใจกฤษดา ทิ้งพี่ไปหาแดดดี้ แหมกวนกวนกวนส้นตีนซะด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในในเรื่องในเรื่องอย่าเอานอกเรื่องมา
มาแย่งของน้องไม่มองหน้า วันนี้ลุงฟ้า ตายฟรีตาย
เฮ้ยมึงอยู่นี่นะ
เจ้าไพหมายจะเอาชีวิต
หยุดเรื่อง
ของผู้ชายที่นั่งอยู่กับลำพึงแต่เจ้าขวัญเมืองมาทันเหตุการณ์นะครับ
ขวัญเมือง ขวัญเมืองจับตัวไว้ นั่งลง
แม่งอะไรแม่งโลเลยเอาเยอะพี่น้องทะเลาะกันเพราะผู้หญิงอีกแล้ว เฮ้ย
เดือดร้อนไอ้เติ้ลเดือดร้อนไอ้เติ้ล
อย่ามึงใจเย็นเอาเยอะเดี๋ยวแม่มึงก็ต้องมาเคลียร์มึงทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงอีกแล้วนะ
หนูเขาจะทำ daddy
เออไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
หน้ามันไส้เออพี่นุ่นถีบหน้ามันทีดิ
ห้ามเข้าไว้ทำไมฮะ
มึงจะทำอะไรวะ
ขวัญเมือง
กูถามว่ามึงกำลังจะทำอะไร
กูจะฆ่าไอ้ผู้ชายคนนี้ไง
มึงฆ่าเขาไม่ได้แต่เขาฆ่ามึงได้
ทำไมกูจะฆ่ามันไม่ได้
เขาคือองค์ราชบุตรนรังสรรค์เขาเป็นเจ้า
แต่ความจริงขวัญเมือง
เออ
จับนั่งลงซะ
นั่งลง พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวข้าจัดการเอง
รับได้เกล้า
เจ้าเป็นใครมาจากไหน ที่จะเอาชีวิตข้าณรังสรรค์เจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อว่าไผ่
เจ้าไพร เจ้าจะฆ่าข้าด้วยเหตุผลประการใด
ก็พระองค์ท่าน มันนั่งข้างแฟนของเก้ากระหม่อมเลยพระเจ้าข้า
พี่ไพร
ทำไมเล่า พี่สอนให้เล่นลิเกตามเนื้อเรื่อง ทำไมชอบเล่นลิเกนอกเรื่อง หวงในชีวิตจริงอย่าเอามาเล่นในเรื่องสิลูก
เออ พระองค์
อะไรมาส่งสายตาเดี๋ยวมาเตะหงาย
กูบอกแล้ว
เออคงจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดเดี๋ยวขอหม่อมฉันรำพึงคุยกับพี่ไพสักครู่นะเบคะ
จะคุยกับเขาใช่ไหมอย่าไปนานนะ
ไม่นานหรอกเบคะ
พี่หวง
ใครมีเบอร์ไอ้อ้วนบ้างวะ หาไอ้อ้วนให้เขาดีกว่า
เออ
มีเบอร์ปะวะ
ดูไลฟ์สดบ้างเหรอวะ
ดูได้อยู่ เออ
ลำพึง
พี่ไพร
ทำไมทำแบบนี้พี่ห่วงนะลำพึง
เดี๋ยวก่อน ฉันคิดว่า
เจ้าอย่าทำแบบนี้นะพี่พี่ขอร้อง
เออ
อย่าจับบ่อยสิ
พี่ไพร ฉันคิดว่าพี่เนี่ยกำลังเข้าใจผิดพี่รู้หรือเปล่าสิ่งที่พี่ทำอยู่อ่ะพี่อาจจะต้องต้องโทษอย่างหนักเลยนะ แต่ว่าเอาอย่างนี้พี่ไพ คือฉันจำได้นะวันที่พี่เนี่ยบอกว่าพี่รักฉันแต่ว่าวันนั้นน่ะรำพึงคนนั้นน่ะ ยังไม่รู้จักความรักแต่ว่าฉันสัญญากับพี่เอาไว้แล้วว่าถ้าหากว่ารำพึงมีความรักครั้งแรกเมื่อไหร่แล้วก็รักใครเป็นฉันจะบอกพี่ไพรเป็นคนแรกแล้ววันนี้เนี่ยมันก็มาถึงแล้วนะพี่
จริงเหรอลำพึง
จริงจ้ะถ้าอย่างนั้นฉันจะบอกข่าวดีพี่เลยแล้วกันรักครั้งแรกของฉันรำพึงก็คือเอ่อ องค์นรังสรรค์จ้ะพี่ฉันไปก่อนนะ ไปไปคะ
ทำไม
ทำไมต้องเป็นเป็นไอ้อ้วนด้วยเออ
จำไว้นะ จำไว้นะ เดี๋ยวไปอยู่กับพี่ ข้าจะพาเจ้า ไปสู่สวรรค์ เจ้าจะอ้วนกว่านี้ พี่จะดูแลเจ้าให้ดีกว่านี้
นี่ถ้าเกิดชอบอ้วนมากมันก็ไม่มีอะไรกับหมูไป
ไม่ต้องเสียใจนะเดี๋ยวเจอกันงานหน้า ไปเถอะ daddy
หืมเอาใหม่ดิ
ไปเถอะ daddy
โชคดีนะเว้ย
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ
นี่ฉากนี้กู
ครับ
อะไรน้ำใจมอบให้กับ
ยังจะ
น้องนุ่น-เนตรชนก
ครับ
เพชรวิเชียรนะครับ
ระวังนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ติด ติดระวังระวังนะ daddy เป็นห่วง
นี่ฉากนี้กูยังจำเป็นอยู่ปะเนี่ย
อะไร
ครับ
เธอรู้ไหมฉันยืนอะไรฉันยืนเพราะอะไรเนี่ย หนู จะเข้าแล้วนะ
จ้ะ
จะเข้าแล้วนะ
โอ้ยเฮียว่าว่าระแวงเฮียระแวงระแวง
เข้าแล้ว จะเข้าแล้ว เอาเอาตังค์เด็กนี้คืนก่อน ลำพึง
ด้วยความห่วงใยนิดหน่อย แต่ผู้ที่เสียน้ำตาคือเจ้าไผ่ เจ้าไผ่เขามีความรักรำพึง
เมื่อรัก สิ้นรส เป็นบทสรุป บิดเบี้ยว ผิดรูปความรัก เมื่อสิ้นแสงจ้า ตาประจักษ์ มืดมิดคิดมากมองไม่ เมื่อเห็นความจริง เป็นสิ่งกระจ่างรักไม่ เหมือนอย่าง นี้ยา ลำพึง จะขอ เลือกทางเป็นอย่างสุดท้าย ขอยอมสิ้นใจ ตายจาก ไปศพลม ลมสรัก ว่าผมถูกรัก ทำลาย เมื่อรักตกต่ำ
ใครทำอะไรอ่ะ
ไม่ อมตะ อีภัย ก็จะ ยอมตาย ถ้ารำพึงไม่รักข้า
ไพ่
ข้าไม่อยากอยู่แล้ว ข้ายอมตาย
ห้ามกู
เจ้าภัยกำลังจะฆ่าตัวตาย
ไพ่
แต่น่าเสียดายเหลือเกิน
มึงทำอะไรอ่ะ
พระเอกขี่ม้าสีหมอก
อย่าห้าม
ถือหอกมาช่วยไว้ทันนะ
มึงอย่าห้ามกู
ใครเขาพูดอะไรนักหนาวะอ๋อพ่อหัวหน้า มึงทำอะไรอ่ะ
กูอยากตายลำพึงไม่รับรักกูกูจะอยู่ทำไมวะ
มึงตายได้ยังไง
ทำไมกูจะตายไม่ได้
มึงฟังกูนะเพื่อน คนเรามันเลือกเกิดกันยาก มันเลือกเกิดกันไม่ได้ กว่าเราจะเกิดขึ้นมา ต้องสู้กับพี่น้องเป็นหมื่นๆตัวของเรา มุดเข้าไป จนถึงหลัง ทำให้เราลืมตาอ้าปากอะไร
ไอ้เติ้ล มึงไปไหนตอนไหนแล้วเนี่ย
มึงจะตายได้ยังไงมึงฟังกูให้ดีนะ ถึงแม้ว่าลำพึงจะไม่รักมึง แต่กูเชื่อ โอ้โอ้ยเหี้ยใครแทงกูอะ
ไอ้เติ้ล
เออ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 เงยเงยเงยเออเงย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 เออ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 
ไอ้เติ้ล
กูไม่มีสิทธิ์ร้องเลยจะเที่ยงคืนกูไม่ร้องเลย
มันดึกแย่แล้วเดี๋ยวเขากลับโคราชกันถึงสว่างแล้วเว้ย
เอาแล้วตอนกูไปโคราชอ่ะเนี่ยจะได้รู้มั่งว่ากูไปเป็นยังไงอ่ะ แล้วมึงรู้ไหมว่าใครดำกับตาป้อกลับรถไหน
รถไหนวะ
เนี่ยรถปอติงตึง
ไอ้เติ้ล มึงจะห้ามกูไว้ทำไม
มึงฟังกูนะ
กูไม่อยากอยู่แล้วบนโลกใบเนี้ย
มึงไม่อยากอยู่ไม่ได้
ทำไม
ถึงแม้ลำพึงไม่ไม่รักมึงแต่คนที่รักมึงก็ยังมีอยู่
ใครจะมารักกูอะ
เอาอีหมอนไง
โห
มึงฟังกูไว้นะเว้ยกูรู้ว่ามึงอกหักจากลำพึงแต่อีหมอนเนี่ยหน้าตามันก็คล้ายอีพึงไม่หนำซ้ำมันยังรักมึงด้วย
นี่คือมึงจะให้กูไปไปขอความรักกับสมรหรือไงแล้วกูปฏิเสธเขาไปแบบนั้นเขาจะรักกูเหรอวะ
เอางี้มึงอยากคืนดีกับอีหมอนไหม
เออก็ก็แหม
กูถามว่าอยากไหม
มันก็ยังดียังดีกว่าอยู่แบบเหงาๆแล้ววะ
แต่กูว่ายังไงหุ่นมันนะสู้อีนี่อีหมอนไม่อีหมอนหุ่นมันอ้วกว่า
มึงให้กูทำไง
เอาอย่างนี้มึงกับกูเนี่ยไปบ้านอีหมอนมึงอยากคืนดีอีหมอนไหม
เออ ไป
ไปเดี๋ยวกูพาไป
ไปด้วยกัน มึงช่วยกูด้วยนะเว้ย
เออ มึงเตรียมตัวไว้
รักคนที่เขารักเราดีกว่า ท่านผู้ชมที่เคารพ พาท่านผู้ชมมาพบกับสาวสมรอีกครั้งหนึ่งครับ
มึงนี่วิธีใหม่ล่าสุดเลยเหรอ
มึงอยากจะคืนดีกับไอ้หมอนไหม
อยาก
นะตามกูมา คานเข่าเข้าไป เข้าไป คานเข่าพนมมือ พนมมือเออเออติดตุดจะพุด พนมมือ
หมอน
แล้วพูดตามกู
แล้วพูดตามกู
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กายกรรม
กายกรรม
มโนกรรมห้า
มโนกรรมห้า
วจีกรรมหก
วจีกรรมหก
ขิงข่าตะไคร้กรรมละแปดบาท
ขังขาตะไคร้กันแล้วไป อะไรของมึงเนี่ย
เอาเถอะนะเอาไว้ไปก่อน สิ่งใดที่พี่ทำผิด
สิ่งใดที่พี่ทำผิด
พี่ขออโหสิกรรม
พี่ขออโหสิกรรม
ได้ไหมจ๊ะ
ได้ไหมจ๊ะ วะ
เออ รับรับรับด้วยเวลาเขาพูดมารับด้วยไม่อยู่ไหนไม่ ไม่ ไม่อยู่ไหนไม่
เออ
หืมพอหัวหน้าถือไม้ทีสามสี่ตัวไม่ออกมาวะ
เออสมรเออพี่มาหาเนี่ยพี่คิดถึงเองอ่ะ
ไม่อยู่ไหน
คิดถึงฉัน
พี่คิดถึงเองอะสิ ลิเกกินไม่ไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะเนี่ยพี่เล่น
ระวัง
พี่เล่นทั้งเรื่องพี่รอฉากนี้แหละอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะพี่พาย
อ้าวจะเรื่องอะไรเล่า
เป็นอะไรมาเนี่ยฮะถูทูบถูอะไรมาไหว้ฉันเรื่องอะไรเนี่ย
ไอ้ไผ่อ่ะมันถูกหักออกมา
พี่พายถูกหักออกมา
เออ
พี่ก็เลยไม่มีที่ลงมั้ง
ฮะ
อืมมึงพูดยังไงมึงบอกเขาได้ยังไง เขาก็รู้สึกไม่ดีดิ
ไม่ใช่มึงอะพูดยังไงไม่มีที่ลง
เออ
เออวันนี้
หมายความว่ายังไงเนี่ยฮะลุกขึ้นมาคุยกันดีๆก็ได้พี่
พี่ พี่มีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับสมรน่ะ
เรื่องอะไรจ๊ะ
สมร สมรว่างหรือเปล่า
อืมก็ว่างบ้างไม่ว่างบ้างแหละ
เห็นไหมเล่นตัวซะแล้วม
อื สมร เออพี่มีเรื่องสำคัญอยากคุยด้วยอ่ะ
ว่ายังไง เรื่องอะไรของพี่อีกล่ะฮะ
พอดีว่าลำพึงเนี่ยมันไม่เอาพี่พี่เลยจิ๊กกับมาเอาเองเนี่ย
พูดอะไรนะ
อีลำพึงเนี่ยมันไม่เอาพี่
พี่ก็เลย
จิ๊กกับมาเอาเอง
โอ้โห ไกลแล้วเริ่มได้ทีละนิดแล้วภาษาโคราช
อืม ยังไงยังไงกูก็จิเอาด้วย
ยัง
บ้า
ยังเอาอีกเหรอ
พี่ภัย
ได้ไหม
ขอบใจมากนะจ๊ะสำหรับความรักที่พี่มีให้กับฉันก็ยังดีที่พี่นึกถึงฉันเป็นคนแรกถึงยังไงซะฉันก็ยัง รัก จิ๊ดนิดเหมือนเดิมนั่นแหละ
ถ้าในเมื่อเรารักกันพี่สัตย์สัญญาเจ็ดวันหลังจากนี้พี่จะยกขันหมากมาสู่ขอเจ้า
ฉันจะรอพี่นะจ๊ะ
ไป